สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ วันนี้บ้านไร่วังพยอมก็พา เพื่อนๆและทุกๆท่านนะคะ มารู้จักกับสมุนไพรใกล้ตัวอีกชนิดหนึ่งนะคะ ถ้าเราเดินไปหรือขับถนนขอโทษค่ะ ขับรถไปบน ถนนนะคะ สองไหลทาง บางที่นะคะ ก็จะมีต้นนี้ขึ้นอยู่ด้วยนะคะ ต้นนี้คือ เขาเรียกว่าต้นปอกระสานะคะ ปอกระสา เป็นสมุนไพรใกล้ตัวอีกชนิดหนึ่งนะคะ ที่หลายๆคนมองข้ามว่าเป็นไม้ที่เป็นวัชพืช ขึ้นง่ายปกคลุม ไม้อื่น แล้วก็เป็นไม้ที่โตเร็วนะคะ แต่เป็นสมุนไพรที่ดีเยี่ยมนะคะ ใบของเขานี้ ถ้าเป็นโคนมนะคะ กินใบของเขานี้นะคะ จะทำให้ น้ำนมนี้ ดีดีมากๆเลยนะคะ อันนี้ก็จากประสบการณ์ของบ้านไร่วังพยอมเองนะคะ ที่เคยเลี้ยงโคนมทำฟาร์มโคนมมาก่อนนะคะ ก็จะมีสรรพคุณที่ดีเยี่ยมนะคะ ต้นปอกระสานี้นะคะ เขาจะมีลำต้นสูงประมาณ หกเมตรถึงสิบเมตรสิบห้าเมตรก็มีนะคะ ในลำห้วยของบ้านไร่วังพยอม ต้นลำต้นของเขานี้โอบไม่มิดเลยนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูลำต้นเขานะคะ อันนี้เป็นลำต้นเล็กนะคะ ถ้าลำต้นใหญ่ต้องไปดูในลำห้วยนะคะ ในสวนป่าจะมีเยอะมากๆนะคะลำต้นโอบไม่มิดนะคะ ใหญ่กว่าต้นมะพร้าวนะคะ นี่ค่ะ ลำต้นเขาก็จะมีลักษณะแบบนี้นะคะ เขาจะขยายพันธุ์ด้วย เมล็ดนะคะ หรือไหลจากรากของเขาที่ ไหลเลื่อยไปถ้าเราตัดหรือขุด เขาก็จะแตกขึ้นมาใหม่ตามรากนะคะ เหมือนกับต้นปีบต้นข่อยและหลายๆชนิดนะคะ ที่จะแตกตามรากนะคะ มีถิ่นกำเนิด ในประเทศจีนและญี่ปุ่นทางเหนือของพม่าและประเทศไทยมีขึ้นทั่วไป ตามที่อากาศชื้นนะคะ สรรพคุณของเขาก็เป็นยาชูกำลังแก้อาการอ่อนเพลีย ด้วยอาการ ด้วยการใช้ผลแห้งนะคะ ประมาณสามกรัมนำมาต้มกับน้ำดื่ม หรือว่าบดเป็นผง ผสมกับเหล้าทำเป็นยาเม็ดรับประทานก็ได้นะคะ อันนี้คือผลของเขานะคะ ผลสดนะคะ นี่ค่ะ ลูกเขาก็จะมีลักษณะแบบนี้นะคะ ส่วนผลสุกของเขานะคะ ก็จะมีรสหวานนะคะ หวานชุ่ม เป็นยาเย็น ออกฤทธิ์ ต่อตับม้ามและไตนะคะ มีสรรพคุณเป็นยาบำรุงสายตาช่วยให้ ตาสว่างนะคะ เปลือกและรากของเขามีรสหวานฝาด เป็นยาสุขุมใช้เป็นยาแก้ไอได้ดีนะคะ เราจะใช้เปลือกของลำต้นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เราจะลอกออกมาแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ นี่คือเปลือกของลำต้นเขานะคะ เราจะลอกเอาไปแล้วก็ตากแห้ง ให้ได้ ประมาณหกกรัมนะคะ เราเอามาต้มน้ำ ดื่มเป็นยาแก้ไอนะคะ เป็นยาแก้ไอได้ดีมากๆเลยนะคะสำหรับเปลือกของ ต้นปอกระสานี้นะคะ นี่ค่ะ เราก็จะลอกมาแบบนี้นะคะ แล้วก็เอาไปตากแห้ง วันนี้บ้านไร่วังพยอมก็มาบอกสรรพคุณของต้นปอกระสานะคะ ให้กับทุกๆคนที่ อาจจะมองข้าม สมุนไพรใกล้ตัวที่ มองดูแล้วเหมือนเป็นวัชพืชไม่มีคุณค่านะคะ แต่เขากลับมีสรรพคุณทางสมุนไพรที่ดีเยี่ยมนะคะ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมารู้จักกับสรรพคุณของ ต้นปอกระสานะคะ วันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ